สวัสดีค่ะคุณสุนทร
สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับคุณ
คุณสุนทร
ลุง
หนู
ค่ะ
ลุงสุนทรโทรมาตั้งแต่เมื่อวานนะ
จากจันทบุรี
ครับผม
ลุงอายุเท่าไหร่นะลุง
ตอนนี้เจ็ดสิบห้าแล้วครับ
เจ็ดสิบห้าปีสุขภาพเป็นไงบ้างล่ะครับ
ก็สุขภาพแข็งแรงดีไม่มีโรค
แข็งแรงดีชกลมได้เตะปี๊บได้
<laughs>
<laughs> ยังแข็งแรงยังแข็งแรง
ก็ยังยังประกอบงานบางอย่างที่ที่เราถนัดได้อยู่ครับ
เออเมื่อวานนี้คุณลุงบอกว่าผู้สูงอายุเนี่ยจะมีวิธีทางที่จะหารายได้ได้อย่างไรใช่ไหม
ครับผมคือผมก็มี ความชำนาญในงานบางอย่างเช่นงานฝีมือเกี่ยวกับ งานไม้ไผ่แล้วก็ การ ทำไม้กวาดทางมะพร้าวแล้วก็ไม้กวาดของดอกหญ้านะครับพอผมทำได้
อืม อืม
ก็เลยอยากจะว่าเอ๊ะทำยังไงจะมีทุนมีอะไรมาทำพอที่จะได้ ขายได้บ้าง
อืม ตอนนี้อยู่กับใครอะครับ
ผมมาอยู่กับหลานครับผม
อยู่กับหลานที่บ้านเลขที่เท่าไหร่ครับ
บ้านเลขที่ สี่สิบสองทับสอง
ครับหมู่ที่
หมู่ที่สองครับผม
ตำบล
บ้านจางวางบ้านจางวาง
ครับ
ตำบลหนองตาคง
อำเภอ จังหวัด
อำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรี
บ่งน้ำร้อน โป่งน้ำร้อนนะแล้วมาอยู่กับหลานเนี่ยแปลว่าภรรยายังอยู่ไหม
ครับผม ก็ยังอยู่ครับแต่ว่าเขา ทำสวนอยู่กับกับหลานนี่แหละ
อ๋อก็มาอยู่ด้วยกันนะ
ครับผม
แต่ว่าลุงนั้นอยากจะมีอาชีพเสริมอยากจะมีรายได้เสริมเพิ่มเติม
ครับครับใช่ครับ
นะซึ่งก็พอจะมีความสามารถในการทำไม้กวาดนะครับทางมะพร้าวไม้กวาดดอกหญ้าก็ได้งานไม้ไผ่ก็ทำได้
ครับผมทำแค่ไม้ไผ่ก็ได้แล้วก็
แคร่ไม้ไผ่อืม
งานจักสานบางอย่างก็
จักสาน
ก็ได้อยู่ครับ
เอ๊ะคุยกับหลานไม่ให้หลานหาวัตถุดิบพวกนี้มาให้เนี่ยแล้วแล้วคุณลุงเป็นคนทำเนี่ยหลานได้เคยคุยกับหลานไหม
ก็ไม่ไม่ได้คุยหรอกครับก็เพราะว่าเขาก็มีภาระอยู่เหมือนกันแล้วก็คิดว่าเขา
ไม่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 ลุงครับแค่คุยกันเนี่ยแค่คุยกันเนี่ยคืออย่างนี้ครับลุง
ครับผม
เอ่อแค่คุยกับหลานลองเปรยกับหลานดูว่าเนี่ยเอ๊ะเป็นเป็นอะไรกับหลานอ่ะเป็นตาเหรอ ปู่หรือตา
ก็เป็นลูกพี่ลูกน้องนะครับเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน
อ่าลูกพี่ลูกน้องกันก็ตาเรียกตานะตากับหลานอ่ะนะ
ครับครับเรียกตา
บอกว่าเนี่ยตาอยากจะทำไม้กวาดทางมะพร้าว
อืม
อยากจะทำไม้กวาดดอกหญ้า อยากจะทำแคร่ไม้ไผ่ หลานไปหาวัตถุดิบนี้มาให้ตาได้ไหม
อืม
หลานลองไปหาดูซิในโลกออนไลน์เดี๋ยวนี้มันอยู่ในโลกออนไลน์หมดครับตาครับ
ใช่ค่ะ
ใช่เข้าไปปั๊บเนี่ยต้องการอดอกหญ้าทำไม้กวาด
ที่ไหนก็ขึ้นมาเลย
ต้องการก้านไม้พร้าวทำไม้กวาด ต้องการซื้อไม้ไผ่มาทำแคร่มาทำแคร่ไม้ไผ่อย่างเงี้ยนะไม้ไผ่เนี่ยถ้าทำแคร่เนี่ยนี่แถวสระแก้วสระแก้วสระแก้วนี่เยอะมากสระแก้วปลาจีนนี่เป็นดงเลย
อ๋อ
ครับครับครับผม
นะครับพอหลานเข้าไปดูเสร็จปั๊บเนี่ย หลานก็แค่เพียงทักเข้าไปที่คนที่มีวัตถุดิบนี้อยู่
Inbox ในในเขาเรียกว่าในกล่องข้อความ
เออทักเข้าไปเลยไปถามว่า ต้องการซื้อเอ่อก้าน มะพร้าวทำไม้กวาด จำนวนเท่านี้เท่านั้นต้องการดอกหญ้าไปทำไม้กวาดอย่างเท่านี้เท่านั้น
เท่าไร
เออ เอาวัตถุดิบแล้วให้เขาส่งมาให้โอนตังไปให้เขาก็ส่งวัตถุดิบมาแล้วคุณตาก็ลงมือทำ เห็นไหมตา
ครับผม
แทบจะไม่ต้องใช้เงินอะไรมากมายเลยนะนอกจากที่จะใช้ไม้ใช้มีดใช้ ลวดใช้เชือกใช้อะไรที่คุณตาจะทำได้เนี่ยนะก็ซื้อของพวกนี้จะน่าจะหาซื้อได้ในชุมชนที่เราอยู่ครับคุณตา
ค่ะ
ครับผม
ลองดูไหม
ก็
เริ่มง่ายขึ้นไหมเริ่มพอจะเห็นช่องทางไหม
ก็ก็โปร่งขึ้นแหละครับก็แจ่มขึ้นแหละ
อ่าถ้าสมมุติเดิมนะคุณตาบอกว่าคุณตาสุนทรบอกว่าถ้าคุณตาที่บ้านคุณตาอยู่แล้วคุณตาอยากจะทำมะปรางไม้กวาดก้านมะพร้าวแล้วที่เราบ้านเราก็มีต้นมะพร้าว
อืม
ก็ตัดทางมะพร้าวมาเหลาแล้วก็ได้ก้านแล้วก็มาทำไม้กวาดได้อันหนึ่งละ
เอ่อก็
อ่าสมมติอย่างเงี้ย
อืม
มันมัน
เริ่มต้นอย่างเงี้ยแสดงว่าเรามีวัตถุดิบเอง
โซนที่ผมอยู่นี่ส่วนมากเป็นสวนลำไยนะครับสวนลำไยแต่ต้นมะพร้าวไม่ไม่มี
อ่านี่ผมสมมติให้ฟังครับ แต่เราไม่มีวัตถุดิบพวกนี้เราก็ต้องซื้อวัตถุดิบพวกนี้ที่เขาทำขายใช่ครับคุณตา
ครับใช่ครับอยากจะได้ตัวนี้แหละอยากจะได้วัตถุดิบครับผม
คุยกับหลานครับคุยกับหลานนะผมว่านะ เนี่ยต่อยอดไปอย่างเงี้ยครับต่อหลานช่วยหาอ่าคุณตาบอกก็ได้หลานช่วยหาไอ้ไอ้ใครขายไอ้ไอ้ไม้กวาดทางมะพร้าวเนี่ยให้ตาหน่อย
ครับครับ
หาดอกหญ้าหน่อยดอกหญ้านี่น่าจะเป็นทางเหนือนะ
อืม
นะครับจังหวัดทางภาคเหนือที่เขาขายดอกหญ้าแต่ดอกหญ้านี่มันมาตามฤดูกาลนะ
ครับผม
ค่ะ
อ่ามาตามฤดูกาลนะครับ เขาจะมีขายขายปั๊บก็สั่งซื้อมาแล้วเราก็มาทำอย่างเงี้ยครับคุณตา
ใช่ค่ะ
ครับครับครับ
ลองดูไหมลองดูไหม
โอ้ เออ เออมี ทางแบงค์ทางเห็นว่าออมสินเขาจะให้ทุนแก่ผู้สูงอายุนี่เป็นทุน มาดำเนินการเนี่ยมันมันมีจริงไหมครับ
ผมไม่แน่ใจเรื่องออมสินที่คุณลุงได้ยินมาแต่ผมมันมีกองทุนของผู้สูงอายุของกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
ครับผม
มีทุนอยู่ที่นี่
เอ่อ
อ่ามีทุนอยู่ที่นี่ทีนี้ถ้าเราจะกู้
คือจริงๆนะครับอาจารย์คือผมผมก็ไม่ไม่อยากจะรบกวนเขาหรอกเพราะว่าหลานตอนนี้เขาก็รู้สึกจะไม่ไม่ไม่มีเงินมีทองเขาก็ลำบากอยู่นะผมก็เลยว่า
ไม่ไม่ผมไม่ได้เอาไปเอารบกวนหลานเนี่ยไม่ให้
เอ๊ะเราจะหาแหล่งทุนที่ไหนพอที่จะสนับสนุน ผู้สูงอายุได้บ้างนี่คือก็เลยโทรมาปรึกษาอาจารย์นี่แหละครับ
อืม อืมลุงครับ เอาความตั้งใจเป็นตัวตั้งก่อน แล้วคุยกับหลานว่าช่วยหาวัตถุดิบให้ลุงก่อน
ครับผม
แล้วสามก็คือแล้วค่อยไปหาทุนพอเรามีความตั้งใจเป็นตัวตั้งเรามีวัตถุดิบนะครับแล้วเราทำแผนนี้ไปขอเงินจาก
โอเค
กองทุนผู้สูงอายุครับ
ครับครับครับ
อืมติดต่อที่พัฒนาสังคมจังหวัดจันทบุรีได้
โอ้ครับผม
เออ เดี๋ยวเราส่งเรื่องนี้ของคุณลุงเนี่ยให้กับพมนะให้ศูนย์ช่วยเหลือคนไร้ที่พึ่งเนี่ยเข้าไปดู นะครับ
ครับ
ผมชอบนะผมบอกว่าผมทีมงานรับสายลุงมาแล้วส่งให้ผมผมบอกผมอยากคุยด้วยวันนี้ก็เลยต่อมาคุย
ค่ะ
แล้วนี่คือนโยบายที่พลเอกประยุทธ์เขาทำ
โอ้ ขอบคุณอาจารย์มากเลยครับขอบคุณมากเลยครับ
เขาทำโครงการแก้จนเนี่ยนะครับ ที ทีแมป แก้ให้ตรงเป้าหมายทันเวลา นะครับและเป็นรูปธรรมนี่คือนโยบายแก้จนโดยกระทรวงมหาดไทย วันนี้เขาไปสำรวจโรง เขาไปสำรวจครอบครัวที่ยากจนเนี่ยพบไปหกแสนกว่าครัวเรือน ที่เป็นครอบครัวยากจนนะ
อืม ค่ะ
แล้วทางรัฐบาลโดยพลเอกประยุทธ์โดยกระทรวงมหาดไทยเขาจะแก้จน เขาจะต้องมีวิธีและนี่คือสิ่งที่ลุงกำลังต้องการจะให้หลุดพ้นจากปัญหาตรงนี้
ครับ สิ่งนี้แหละครับที่กำลังต้องการมากเลยอยากจะให้เป็น
เพราะงั้นต้องมีตัวช่วยไง อ่า
แบบเป็นรูปธรรมแล้วก็ไม่ให้ ยืนเยื้ออะไรแบบว่ายาวนานนะครับคือลงมือทำได้แบบระยะสั้นๆแบบว่าปฏิบัติงานได้เลยเพราะว่าผมมีฝีมือผมสามารถ
ครับ ครับ อืม
ถ้ามีวัตถุดิบเนี่ยผมทำได้อย่างไม้กวาดนี่ผมทำได้วันละ
อืม
อืม
ประมาณสิบถึง ถึงสิบห้าถึงยี่สิบนะครับต่อวัน
อืม
อืม
ฝนหาพี่หน่อยนะขายไม้ก้านไม้กวาดทางมะพร้าวเออเนี่ยเธอลองหาสิเธอเป็นตาให้ลุงเป็นหลานให้ลุงหน่อยสิ
เป็นใน Facebook
ใช่ต้องหาข้อมูลแบบนี้คือมันหาได้ไม่ยากหรอกครับเอ่อคุณลุงเบอร์โทรศัพท์ลุงเบอร์อะไรครับติดต่อ
ก็เบอร์นี้แหละครับที่คุยอยู่
ลุงบอกผมหน่อยสิครับ
เอ่อศูนย์หกสองสี่ศูนย์สามหนึ่งหนึ่งหกเก้า
ครับ ศูนย์หกสองสี่ศูนย์สามหนึ่งหนึ่งหกเก้านะ
ครับผมเบอร์นี้แหละครับเบอร์ที่ผมคุยอยู่นี่ครับ
อ่า ลุงอยู่ที่บ้านกลางวาง
บ้านจังหวางครับ
อำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรี
ครับผม
ใครอยู่โป่งน้ำร้อนใครอยู่เมืองจันทร์อยากได้ลุงเผลอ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 ท่านทำงานพวกนี้อยู่นะเอาวัตถุดิบไปให้ลุงทำ
นี่
และลุงก็ทำขาย
ได้เลยครับท่านนี้มาด้วยยินดีเลยครับ
อ่าอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนี่กลับข้างกันเลยนะผมมีของผมมีวัตถุดิบเอาไปให้หอบไปให้ลุงแล้วขนใส่รถไปเอาคุณลุงทำนะทำไม้กวาดนะผมให้ลุงหนึ่งด้ามหนึ่งเท่านี้บาทนะที่เหลือผมเอาไปขายเองนะอย่าง
ครับผมทำไม่กว่า
ค่ะ
นี้ก็ได้เห็นไหมครับคุณลุง มีขายไหมฝนที่เธอ
คือ
มีค่ะ
ดู
เอ่อ อันหนึ่งครับอาจารย์ที่สมมติว่าผมทำ ผมทำได้เยอะนะแต่ทีนี้ว่าการตลาดผมไม่ไม่เก่งแล้วก็ไม่มีพาหะไม่มีพาหนะเนี่ย
ครับ
อาจารย์มีลู่ทางที่จะ
อ่าผมขายให้นะอ่าผมขายให้เดี๋ยวประกาศขายให้ลุงทำกองให้เป็นพเนินเทินทึกเดี๋ยวจะมีคนไปซื้อแล้วก็ปาวิ่งไปขายเร่นะในกรุงเทพเนี่ยก็มาส่งขายเยอะแยะใช่
ช่วยในในเรื่องการตลาดได้ไหมครับ ครับผมชอบมากเลยครับ
อ่า
ใช่ช่วยลุงผมช่วยอย่างเงี้ยช่วย
ผมจะทำให้ได้เป็นร้อยสองร้อยสามร้อยเลยครับ
เออแล้วก็มีคนไปซื้อไปรับมานะให้เลยลุงสมมติให้ลุงด้ามละยี่สิบบาทสมมตินะ
ค่ะ
เขาก็เอาไปขายยี่ห้าสามสิบเรื่องของเขาเพราะราคา
ครับผม
อืม
ก็ประมาณนี้ในขายหนึ่งเทศก็สามห้าสี่สิบนะ
ค่ะ
ไอ้ไม้กวาดไอ้ทางมะพร้าวเนี่ยนะ
ค่ะ
นะครับอย่างนี้ได้ก็ไปรับซื้อจากลุงได้อ้าวหนูหนูว่าไง
ใน Facebook นะคะ ก้านมะพร้าวส่งฟรีเก็บเงินปลายทาง
เออ
ใน Facebook อะก็คือถ้า search ขึ้นมาปุ๊บก็เจอเลย
เออ เออ เออ
มีเบอร์ติดต่อด้วย
นี่เห็นไหม พอลุงจะทำปั๊บเนี่ยลุงแค่หาไม้ไผ่มาซื้อไม้ไผ่มาเป็นด้ามให้หลานซื้อมาสักยี่สิบสามสิบอันแล้วก็สั่งซื้อก้านมะพร้าวมาถึงประกอบเข้าโดยกันมัดลวดมัดเหล็กเข้าไปพอเป็นไม้มาปั๊บเนี่ยก็ประกาศขายได้แล้ว
ศูนย์
คือ
นะครับหรือใครสนใจ
ด้ามนี้ผมผมก็ทำมาเยอะแล้วครับเพราะว่าหลานเขาเอามาค้ำลำไยตัวไหนที่พอจะได้ผมก็มาตัด
ทำด้ามไปแล้วเหลือแต่อ่าเหลือแต่ก้านมะพร้าว
สำรองไว้แล้วครับ
เนี่ยเขาบอกว่า
อืม
ส่งฟรีทั่วประเทศเลยนะคะ
เออ เอาลุงลองจดอันนี้ดูสิลุงลองจดดูนะ
ครับผมเดี๋ยวแป๊บเดียว
ลุงจด ให้หลานเปิดเข้าไปใน Facebook อ่ะ
เออนี่แหละนี่แหละถามหลานเนี่ยเดี๋ยวนี้เด็กก็รู้มา
เดี๋ยวคุณลุงมีไลน์ไหมอะคะ เดี๋ยวฝนจะส่งเพจนี้เข้าไปในกลุ่มให้
ฮะ อืมขึ้นหน้าจอไว้หน่อยกันเลยอ่าลุงจดนะ
มีครับ
ก้านมะพร้าวส่งฟรี
ลุงจดครับจดได้ไหมครับ
ครับผม
เก็บเงินปลายทาง
อืม เนี่ยยิ่งส่งฟรีจบเกินปลายทางนี่ยิ่งสบายเลย
ก้านมะพร้าวส่งฟรี
นี่ฝนเอาเพจ Facebook ขึ้นมาละ
อ่าลุงจดเลยครับจดเบอร์เลยครับลุง
เก็บเงินปลายทาง
เบอร์แล้วกันลุงเอาเบอร์ไหมง่าย
หนูบอกเลยบอกเบอร์เบอร์
ศูนย์เก้าสี่
เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับศูนย์เก้าสี่
สี่หกหนึ่ง สี่หกหนึ่งค่ะ
ศูนย์เก้าสี่ สี่หกหนึ่ง
หกเก้าหกเก้า คุณลุงต้องปิดเสียงโทรทัศน์ก่อน
สี่หกหนึ่ง
อ่า หกเก้าหกเก้าครับ
หกเก้าหกเก้า
หกเก้า หกเก้าหกเก้า
นี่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 ลุงฟังผมนะเนี่ยเนี่ยเราขึ้นหน้าจอไว้แล้วนะเนี่ยหน้าจอเนี่ยแล้วก็คุณนิยมบอกว่า
เก้า ศูนย์เก้าสี่
ลุงต้องปิดเสียงโทรทัศน์ครับแล้วฟังโทรศัพท์ครับลุงไม่งั้นมันตีกันกลับลุงฟังทางโน้นแล้วมาตอบผมทางนี้มันจะเสียเวลาครับลุง
ลุงเพิ่งเปิดเสียงโทรทัศน์ด้วย
เห็นไหมเนี่ยเนี่ยลุงแกฟังอยู่นั่นน่ะ แล้วกว่าจะได้ยินเสียงผมพูดจบนะแกก็กว่าจะตอบกลับมา ลุง อืมไม่ได้ฟังเลยอ่ะเอาดึงสายไปหลังไมค์เลยครับดึงกลับเลยครับ แล้วก็แจ้งเบอร์นี้ให้กับคุณลุงไปครับเนี่ยเป็นตัวอย่างให้เห็นครับ โอเคนะลุงสุนทรนะ